สั่งห้ามนำอดีตพระกาโตะขึ้นเวทีงานแสดงสินค้า กรณีที่มีการแชร์ภาพงานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีการจัดงานแสดงสินค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนในโซเชียล ซึ่งมีอดีตพระกาโตะอยู่ในภาพด้วย ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีการลงไปในพื้นที่ พบกับกำนันธนุพงศ์ กำนันตำบลอีปัน ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยกำนันธนุพงศ์กล่าวว่าในส่วนของการจัดงานที่ได้มีการเชิญอดีตพระกาโตะมาร่วมงานในวันที่ สาม มิถุนายนนั้น ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระแสงไม่ได้มีส่วนรู้เห็นแต่อย่างใด ซึ่งทางผู้รับเหมาจัดงานได้เป็นคนเชิญมาเอง โดยไม่ได้มีการปรึกษาทางชมรม ทางชมรมขอให้ทางผู้ประกอบการยุติและมีการปรับรายชื่อของนายพงศกรหรืออดีตพระกาโตะออกจากตารางงาน โดยในบ่ายวันนี้มีการประชุมเกี่ยวกับการจัดงานอีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่มีภาพดังกล่าวออกมาเผยแพร่ก็มีความคิดเห็นจากประชาชนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ส่วนกรณีของพระคนกลางที่ได้รับเงินจากอดีตพระกาโตะ สามแสน บาทเพื่อปิดข่าวพระนักเทศน์ชื่อดังมั่วศรีกา โดยพระคนกลางรายนี้ได้มีหมายจับในคดีฉ้อโกงเลขที่ สองห้าแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ออกโดยศาลแขวงนครศรีธรรมราช ข้อกล่าวหาออกเช็คชำระหนี้ที่มีอยู่จริงและบังคับได้ตามกฎหมาย อันพึงจะใช้เงินได้และธนบัตรปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คนั้นหรือเช็คเด้งอายุความ ห้า ปี จะหมดอายุในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ล่าสุดที่วัดประดู่ตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช พระครูปลัดณัฐพัฒน์วชิโร เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายมหานิกาย กล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลที่ได้รับทั้งหมด รวมทั้งมีการติดตามข้อมูลที่ปรากฏผ่านสื่อต่างๆ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลนำเสนอให้แก่คณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่พิจารณา ส่วนการดำเนินการทางโลกขอให้ศาลเป็นผู้พิพากษา เมื่อศาลพิจารณาแล้วนำสู่การพิจารณาของคณะสงฆ์เพื่อดำเนินการต่อไป เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชยังกล่าวอีกว่าขอให้ผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องกับพฤติการที่ไม่เหมาะสม หรืออาจเกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดีอาญา และยินดีที่จะรับข้อมูลมายังสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายมหานิกายได้ตลอดเวลา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวกระทบในภาพรวมของคณะสงฆ์โดยพระผู้ใหญ่เป็นห่วงอยู่แล้ว และสอบถามให้กำลังใจในคณะสงฆ์ทำงานความเป็นจริง และไม่หนักใจอะไร ผู้สื่อข่าวยังมีการรายงานอีกว่าสำหรับพระคนกลางรูปดังกล่าวเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังในตัวเมืองนครศรีธรรมราช ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนและสายงานป้องกันและปราบปรามของสภ.เมืองนครศรีธรรมราชได้เร่งติดตามตัวหลังจากที่มีหมายจับโดยได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าติดตามพระคนกลางที่วัดปรากฏว่าไม่อยู่ที่วัดคาดว่าน่าจะหนีออกจากพื้นที่ไปแล้ว